ผมจะมาพูดถึงเรื่องตำรับยาจีนตกหัวเกียแซ่ทึงจับชวงทึงก็มันก็มีรสขมอยู่หน่อยนึงล่ะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องตำรับยาจีนแพทย์แผนจีนตรวจโรคมีอยู่4อย่างเท่านั้นเองคือหมอเฉียกมึงบุ๋ง4อย่างหมอก็คือดูคนไข้หน้าตาคนไข้แจ่มใสหรือว่าซึมเศร้าเฉียกก็คือตรวจชีพจรบุ๋งก็คือฟังคนไข้ที่หายใจมึงก็ถามคนไข้ว่ารู้สึกตัวเองไม่สบายยังไงหมอจีนตรวจคนไข้ต้องถามอยู่4อย่างนี้นะหมอเฉียกเหมิงบุ๋งหลักใหญ่ส่วนมากเราก็ต้องดูไปตามคนไข้แต่ที่ผมใช้อยู่หลักใหญ่ต้องเอากำลังประสาทกำลังหัวใจให้สงบให้สบายก่อนแล้วค่อยเล่นจุดคนไข้มีโรคอะไรเช่นว่ามีโรคลำไส้มีโรคตับโรคปอดโรคหัวใจค่อยเน้นหนักอีกทีหนึ่งตำรับยาจีนส่วนมากมันก็ใช้พวกตกหัวเกียแซ่ทึงเกี่ยวกับคนที่ร่างกายปวดเมื่อยไม่แข็งแรงอ่อนเพลียหมดแรงแล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจับชวงทึงจับชวงทึงก็มีอยู่แบ่งเป็น2ตำราซี่กุงจื้อกับซี่หมวดทึงซี่กุงเจือทึงก็เกี่ยวกับคนที่กำลังหัวใจไม่แข็งแรงซี่หมวดทึงก็เกี่ยวกับคนที่ปวดเมื่อยแล้วคนที่ไม่แข็งแรงปวดเมื่อยก็ต้องเพิ่มยาให้มีกำลังก็ยาคีกุยยาในกุยกับปักคีก็จะจับช่องทึงเป็นยาเสริมสร้างแรงไฟกำลังของร่างกายเวลานี้รักษาคนไข้หลักใหญ่ก็ต้องเอา กำลังประสาทกำลังหัวใจให้อยู่ตัวไว้ก่อนกำลังประสาทกำลังหัวใจให้อยู่ตัวก็คือพวกเหนียวซิมเด่งซิมอะไรพวกเนี้ยเป็นยาบำรุงประสาทบำรุงหัวใจหลังจากนั้นก็เน้นว่ามันเป็นโรคอะไรคนไข้ที่อ่อนแอมากตกว่าเกียแซ่ทึงก็ต้องเพิ่มเน็ตกุยปักคีพวกเนี้ยให้มีแรงไฟหูจื้ออะไรพวกนี้ยาจีนเริ่มต้นก่อนเริ่มมาจากอาหารก่อนมีอาการไม่ดีก็เอาอย่างนี้มากินเช่นว่าคนที่ไม่มีแรงก็กินพวกปักคีตังกุยอะไรพวกนี้เป็นอาหารเสริมให้กำลังมีแรงอาหารพวกนี้มันกินนานก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องกินนานนี่กินแล้วดีขึ้นก็ต้องอาศัยอาหารเป็นหลักคนที่ขาดโปรตีนก็ต้องกินเนื้อแดงให้มากขึ้นคนจะปราศจากโรคหนึ่ง ต้องไม่กินอิ่มมาก สอง ไม่กินของเค็มมาก อาหารการกินก็ต้องกินหลายๆ อย่างผสมผสานกัน เราอย่ากินเฉพาะอย่างเดียว ถ้าเรากินอาหารเฉพาะอย่างเดียว ทำให้ร่างกายเราขาดสารอาหารอื่น สภาพร่างกายจะอ่อนแอลง ไม่จำเป็นต้องกินยา กินอาหารให้ถูกต้อง มันก็จะดีกว่ายาด้วย ยาจีนก็มีทั้งร้อนทั้งเย็น เช่น คนที่กำลังแรงไฟน้อยก็บำรุงธาตุไฟ คนที่แรงไฟมันสูงเกินไปที่มักจะร้อนในก็กินยาชุ่มชื่นให้ร่างกายเรามีน้ำเลี้ยงร่างกายให้สดชื่นจะไม่มีไข้ ในนี้ก็มีพวกยารักษาเลือดลม เช่นกอยห้วยเต็ง มันเป็นยาบำรุงเลือด สร้างให้กำลังแรงไฟดี นี่ตังกุยก็เป็นยาบำรุงเลือด นี่เต็กยูเป็นยาเจริญอาหาร ทำให้ท้องไส้สบาย ไม่มีอาการคลื่นไส้ แล้วนี่หยางจี หยางจีเป็นยาบำรุงประสาท เกี่ยวกับกำลังประสาทสะลึมสะลือก็ใช้หยางจีนี่ต้มกินได้ แล้วนี่ปักคี ปักคีเป็นยาสร้างไฟ คนที่ร่างกายไม่แข็งแรง เดินหน้าอ่อนปวกเปียกก็ใช้ปักคีเนี่ย จะน่าจะมีกำลัง ถ้าเราไม่กินยาต้ม มีอาการปวดเมื่อยก็กินฉางเช็งอี มีอาการแพ้อากาศ น้ำมูกไหลก็กินผีตงอี เป็นยาสร้างประสาทองค์ไซนัสให้แข็งแรงไม่แพ้อากาศ แล้วนี่เทียงหมัวอี เป็นยาสร้างกำลังแรงไฟทางสมอง เช่นว่ากำลังแรงไฟทางสมองไม่ดี มีอาการเวียนหัวปวดหัวก็ใช้เทียงหมัวอี เป็นยาลูกกลอน นี่พัฒนาเป็นแบบแคปซูล ถ้าเป็นแคปซูลสรรพคุณยามันพัฒนาให้มันสูงขึ้น จะให้มีบำรุงก็ต้องกินโต่งตงอี โต่งตงอีแบบเนี้ยเป็นยาบำรุง บำรุงไต สร้างไขกระดูก คนที่ไม่ชอบกินยาต้มก็กินจำพวกยาสำเร็จรูปพวกนี้ได้ เป็นแคปซูลก็มี เป็นลูกกลอนก็มี ยาต้มมันก็มีรสขมอยู่หน่อยนึงล่ะ <laughs> แต่ไม่มาก ใส่น้ำตาลได้ น้ำตาลกรวดหรือน้ำตาลทรายแดงอะไรพวกนี้เท่านั้นเอง น้ำผึ้งก็ได้ ยาต้มกับยาลูกกลอนมันไม่เหมือนกัน เพราะยาต้มจัดโดยตามอาการของคนไข้ ยาลูกกลอนมันเป็นยาสำเร็จรูป กินได้ทั่วๆ ไป คนที่ไม่เคยกินยาต้ม แต่ลองกินยาต้มมันก็จะดี ถ้าไม่กินยาต้มก็กินเป็นยาลูกกลอนก็ได้ หรือกินยาแคปซูลก็ได้นะ <laughs> ถ้าไม่ให้พูดอะไรก็บอกมา เราก็จะคุยให้ฟัง <laughs> ได้ดี